Ok bơp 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 bơm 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 chỉ bơm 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 ok bơm bơ bơ bơm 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 bơ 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 บอต้กสากบทต้นสากเชียงมวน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 โอเคอ่ะขอเสียงคุณพ่อคุณแม่หน่อยเร็วเป็นกลับมายิงกี่ไหนจ้าอ๋อร้อยยี่สิบห้าท่านนะโอเคโอเคซาพร้อมสโลว์โอเค เดี๋ยวแต่ว่ามีนะเดี๋ยวแจ้งกระบวการนิดนึงนะครับเพื่อจะมีระหว่างที่เราให้กรรมการเรารวบรวมคะแนนอ่ะเพื่อให้น้องๆขึ้นมาร้องขั้นสักสองสามเลงครับผมเดี๋ยได้โอเคมาเลยครับโอเคสาวน้อยสาวน้อยคมาลับด้วยสาวน้อยมารับด้วยเออรับพวงมาลัยได้จ้ะไม่เป็นไรจ้ะเลยโอเคอ้าวรับพวงมาลัยกับพีด้วยโอเคมาได้ครับ อากองดีว่งดสัมภาษณ์สัมภาษณ์โอเค้อหความรู้สึกอคววามรู้สึกมเต้นตโอเคข้าต้าวฟุ้งเมตายป่าจูงอีหอยอียมาอู่าโอมาย่าหายมาโอมาย่ไหนตระตัวข้างันเต้า้างมาเอาสวยข้างมาวยข้างมาโอเคอมย่างม่ปวดปวดเมียนตยช้ำกอขางไหนปวดเอาองค์กูองค์ไทยกูไทย อ่ะแต่อามาอาต่ออาบัวอาป่าอาฉีดแต่ดูนะช้ำายหั้ถเนาะหลงห้ยหาวโอ้ยหายาวลงเหี้ยวหายหลงเหี้ยวหายตู้แต่กวางอิวเมียนสก็อตีแงเองไม่อาเมยเองเอาตายไฟตายโอ้ตายโอ้โอเคลงเหี้ยวใหม่ว่าบัวกระห้มปานนส sốn chạy miên hát là, đó, là khu oh, bua, xo te, xo ma, xo, ô, bùa cho, ma, ông, cho cụ nhầy miên, tu là khu chào mời bơi có, có miền miền hoa. Hoa. ok, okay. À, <laughs> em, anh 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 bùa